บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
ช่วงเฮเฟเล่เช้านี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วิกกี้จะมีเคล็ดลับการ create ครัวสวยๆ มาฝากกันค่ะ
You called me after midnight.
คุณผู้ชมคะ การตกแต่งครัวให้สวยงามนั้นก็มีองค์ประกอบมากมาย ทั้งโทนสี ดีไซน์ และอุปกรณ์ที่เลือกมาใช้ ต่างก็ต้องส่งผลต่อรูปลักษณ์ของห้องครัวของเราทั้งสิ้นนะคะ ปัจจุบันอุปกรณ์ในครัวแต่ละชิ้นที่เลือกมาไว้ในบ้านแต่ละบ้าน จึงไม่ใช่เพื่อการทำอาหารเพียงแค่อย่างเดียวค่ะ แต่สามารถนำมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านให้ดูดีได้ไปอีกทางนึงเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะครัวปัจจุบันนี้โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในบ้านค่ะ เครื่องดูดควันจะเป็นอุปกรณ์สำคัญที่สุดที่ไม่ทำให้กลิ่นของอาหารนั้นมารบกวนบรรยากาศภายในบ้านของเราค่ะ
คุณผู้ชมคะ กินอาหารเป็นมลภาวะอย่างหนึ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านเรานะคะ เมื่อปัจจุบันหลายครอบครัวสร้างบ้านแบบสมัยใหม่ โดยมีครัวอยู่ในบ้าน แต่ยังคงทำอาหารไทยที่ควันค่อนข้างเยอะ จึงจำเป็นจะต้องมีเครื่องดูดควันมาคอยช่วยลดควันและกลิ่นอาหารที่เป็นปัญหานี้ให้กับบ้านของเราค่ะ โดยทั่วไปก็มีให้เลือกกันอยู่หลากหลายแบบเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างแบบที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าแบบกระโจมกลางห้อง ซึ่งออกแบบดีไซน์ให้ห้องครัวสวยทันสมัย สามารถปรับระดับความแรงได้ถึง 3 ระดับ มีไฟช่วยส่องให้เห็นสีอาหารที่ชัดเจน แถมจุดเด่นที่สำคัญก็คือ สามารถทำอาหารโชว์แขกผู้มาเยือนได้แบบตาจ้องตา โดยไม่ต้องอุดอู้หันหน้าเข้ากำแพงตลอดเวลาแบบเก่าเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการโชว์ฝีมือทำอาหารแบบเต็มที่ ปราศจากกลิ่นตลบอบอวนเต็มบ้าน ตามแบบครัวฝรั่งเป๊ะเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆในการตกแต่งครัวสวยๆ โดยอุปกรณ์ที่ดีเพียงไม่กี่ชิ้นแบบนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดเห็นแล้วปิ๊ง ก็สามารถนำไอเดียโดนใจนี้ไปใช้กันได้เลยนะคะ สนับสนุนโดย เฮเฟเล่ Functionality for You
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า